โคตรล้ำมีโรงเรียนอินเตอร์ใน FiveM ด้วย มีทั้งแคลิฟอร์เนีย หรือว่าจะเป็นฮอกฟอร์ด ฮาร์วาร์ดก็มีนะจ๊ะ และโรงเรียนเวล โอ้โห โคตรอินเตอร์ไอซ่า แถมยังมี shop โรงเรียนให้ใส่ใครที่อยากได้ feel นอกประเทศมาจัด แจกเงินเริ่มต้น 100,000 และอาวุธ 1 ชิ้นและกาชาอีกมากมาย และมีระบบเรียนหนังสือสำหรับคนอยากฉลาด คนโง่ๆแบบผมเนี่ยควรเรียนจัดเลย เมื่อเรียนเสร็จสามารถเอาเศษกระดาษมา process ด้านบนได้ ว่าแต่ถ้าเรียนมึงแปลกๆนะ เขาว่าโรงเรียนเมืองนอกตำรวจตามดุ เดี๋ยวมาทำงานดำดีกว่า ตำรวจมาแล้วครับ Let's go ลองหนีตำรวจกันดูดีกว่านะว่าประเทศเนี่ยตำรวจจะตามตึงหรือเปล่า
เกียวดิฟตีโค้งแบบสลับขึ้นบนเขาอากินะแต่กูเหินให้คำหัวคิดว่าเจ๋งมาดิวะ และกูคือราชาระวังจะตาปิดช้ำถ้าคิดว่าพวกมึงเจ๋งจริงพวกมึงก็มาดิครับ รู้จักยังสัตว์กูไหมโทรชาเหิน ออกตัวแบบฉายเดี่ยวกูไม่ต้องมีกำลังเสริมอนาคตมึงดับชัวร์ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเหลิงไม่ได้ปากหวานหรอกไอสัตว์แต่เมียมึง
ส่วนเลเบลที่นี่นะครับสวยจัดๆส่วนด้านในนะครับก็จะมีพวกครับอาวุธครับของถือว่าเฟี้ยว มีครับแฟชั่นด้วยนะ และใครที่อยากเล่นนะครับฮาก้าสคูลทาว